สวัสดีพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้คนกับป่าส่งคนกับป่าได้มาพบมาพ้อพี่น้องคือเก่าคือหลัง เช่นเก่าเหมือนเคยครับ มื้อนี้พามาเบิ่งความเขียวขจีของสวนวสันต์ดาวเทียมนะครับผม เป็นการหว่านข้าวไว้ได้หลายมื้อหลายเว็นแล้วครับ มาพาพี่น้องมาเบิ่งความเขียวขจีระหว่างต้นไม้กับข้าวนาข้าวนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางนะครับ ข้าวหว่านข้าวก็เป็นไถรถไถน้อยเจ้าของนะครับ ไถไปเรื่อยๆ จนว่าแล้ว บ่แล้วก็จะเซา มายามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา มาเลาะเบิ่งคอกงัวคอกควายนะครับ เพื่อให้เป็นว่ามันยังอยู่ดีมีแฮงบ่ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้น เพื่อบางทีมันของมันหิวหญ้าหิวน้ำนะครับ ผูกไว้แหน่ ปล่อยไว้แหน่ ตามภาษา งัวดื้อก็ผูก งัวบ่ดื้อก็ปล่อยไว้ตามภาษาล่ะครับผม ครับ มาในเช้ามื้อนี้ ยุงหลาย หีนหลาย ตอนเช้าๆ ทั้งยุงทั้งหีนทั้งแมงวันกัดกินงัว เฮาก็ต้องหาวิธีการโดยการเผาเฟือง เผาขยะหรือเฟืองเศษที่งัวกินแล้ว ให้มันเป็นควันออกเพื่อไล่ยุงไล่หีนนะครับ ให้มันอยู่ดีมีแฮง อย่าให้มันคันๆ คึดๆ คือคน ยุงกัดมันก็คันคือกัน งัวควายก็คือกันล่ะพี่น้อง ต้องจัดให้มันแหน่ เพื่อยามมียุงมีหยังก็จูดยากันยุงนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สงสารมัน หลังจากเลาะเบิ่งคอกงัวคอกควายแล้ว เฮาก็ต้องย่างเบิ่งต้นไม้ต้นไหลที่มาเฮาปลูกไว้ นี่คือต้นไม้ปลูกไว้เมื่อ 10 ปีที่แล้วครับผม มันใหญ่ใหญ่ใหญ่แฮงครับ ต้นยางนาต้นนี้ พอได้เฮ็ดฟืนเฮ็ดถ่านแล้วกิ่งก้านสาขานะครับ เดี๋ยวผมสิหานลงมาอยู่ มาเฮ็ดฟืนเฮ็ดถ่านให้ได้พอได้ใช้ได้สอย นี่คือการผลประโยชน์ในการปลูกป่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเอา อยู่สวนวสันต์ดาวเทียม จวดบ่พี่น้อง จวดบ่ นี่ อุโมงค์ต้นไม้นี่ เลาะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปจนเบิ่งสวนผักสวนหญ้าพุ้นละ ก็นี่คืออุโมงค์ต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่ปลูกไว้เมื่อ5 ปีที่แล้ว ก็มีป่ามีนามีนามีป่าตามสโลแกนล่ะครับคันบ่มีป่า ก็บ่มีนาบ่มีนาก็บ่มีป่าเพราะฉะนั้นเมื่อมีนาแล้วเราต้องปลูกป่าไว้นำเพื่ออาศัยร่มเงาของมันนะครับในการ เจริญเติบโตของพืช หรือนานะครับหรือข้าว โดยการที่ว่าใบไม้หล่นลงไปทับถมเป็นปุ๋ยให้กับ ข้าวที่เราหว่านไว้เนาะ บ่แม่นหยังดอกแต่ก่อนแต่กี้ก็อยู่อาศัยอยู่กับต้นไม้ต้นไหลนี่ล่ะครับผม เมื่อตะเฮามีนามีป่าแล้วเฮาต้องมีแนวกินแนวอยากนำเด้อพี่น้องเด้อในสวนบ่สมควรที่บ่ว่างป่าไว้นั่นคือกอไผ่ครับพี่น้องกอไผ่เฮาปลูกไว้เพื่อได้กินหนอเพื่อได้ใส่แนวใส่ลำน้ำแล้วก็หลายๆอย่างที่มีประโยชน์จากไผ่ไผ่นี่เป็นไผ่สร้างมนต์เด้อครับพี่น้อง ไผ่สร้างมนต์นี่ปลูกมาได้4 ปี 5 ปีแล้วครับแต่ว่า ความงามความสูงสู่ แถวภาคเหนือบ่ได้เพราะว่าบ้านเฮามันเป็นเมืองลุ่มบ่คือเมืองหนาวของเพิ่นนะครับนั่นเห็นบ่นั่นนั่นนั่นต้นประดู่ต้นพะยุงต้นหยังปลูกไว้หลายอย่างหลายแนวเพื่อให้เป็นแถวเป็นแนวไว้เพื่อเป็น หลักทรัพย์ค้ำประกันหมู่เฮาในชีวิตข้างหน้าหมู่เฮาสิมีหยังเพื่อขายนี่เป็นมัน มันก็คือมันบ้านเฮามัน หลายๆอย่างครับมันเลือดมันหยังหลายๆอย่างที่ปลูกไว้ตามต้นไม้ต้นไหลนะครับอย่าปล่อยให้ว่างเพราะว่าเป็นอาหารหมู่เฮาทั้งนั้นเลยครับผม ครับนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งเด้อครับเด้อพี่น้องที่โซนที่ผมก็เคย ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งหลายเทื่อหลายที่แล้วนะคือโซนไผ่ ไผ่ขึ้นไผ่เพชรไผ่น้ำหวานเพชรน้ำผึ้ง แม่นบ่ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับผมเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก่าสั่งมาจากมีสายเขียวน้ำกันนี่แหละมาปลูกไว้ก้อสองก้อ เพื่อได้เป็นแนวเป็นแถวต่อไปเพื่อขยายพันธุ์นะครับบางนัดบางเนิดเฮาก็ปลูกไว้หลายต้นหลายอย่างก็พอได้กินได้เก็บอยู่ เพราะฉะนั้นหมู่เฮาอย่าเฮ็ดแต่นาอย่างเดียวอย่าปลูกป่าอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดหลายๆอย่างนำแน่ผสมผสานกันไปเพื่อได้กินได้อย่างในอนาคตข้างหน้าลูกหลานหมู่เฮาสิบอกว่า ใช่เลยพ่อ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้ตาเฮา กดไลค์กดยกโป้ยกนิ้วให้ตาเฮาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดไว้เบิ่ง บ่เสียหายหลายครับ หลังจากเฮ็ดนาเฮ็ดไร่แล้ว นี่กกหวายก็มีพอได้กินได้อยากอยู่ เห็นบ่ พื้นที่น้อยๆ ส่ำนี้ก็ยังปลูกได้หลาย เพราะฉะนั้นหมู่เฮาอย่าถิ่ม อย่านิ่งดูดาย ให้ปลูกไว้เรื่อยๆ นะครับ ไผ่บงหวาน ไผ่บ่หวาน ไผ่ขม ไผ่ใส่ลำ หรือว่าเป็นแนวกินแนวอยากอย่างอื่น ปลูกผสมผสานกันไปครับพี่น้อง กับไฮ่นาตากล้าหมู่เฮาก็เฮ็ดไป บ่ต้องเฮ็ดหลายนา เฮ็ดพอแต่ได้กินก็พอนะครับผม พู้น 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 สูงๆ พู้น แม่นหยังน้อนั่น แม่นฮังมดแดงบ่ พอได้กินไข่กินแม่เป้งมันอยู่นั่น เห็นบ่นั่น นี่ลงมาข้างล่างก็เป็นบักพร้าว เลาะข้างเฮือนข้างสวน ข้างสวนเป็นบักพร้าว พอได้เก็บกินยามเมื่อย ปลูกไว้เถอะพี่น้องเด้อ อย่าไปปาถิ่ม เฮ็ดไร่เฮ็ดนา อย่าเฮ็ดอย่างเดียวครับ เฮ็ดไร่มันเฮ็ดหยังก็อย่าเฮ็ดอย่างเดียว ปลูกไว้ทุกอย่างทุกสิ่งครับ เพื่อได้กินได้อยากในอนาคต ลูกหลานเฮาจั่งสิว่า กลับมาบ้านแต่ละเทื่อ พ่อแม่พากินหยัง หนึ่งลงสระ นี่ ลงสระ ลงไฮ่ลงนาก็พอได้กินอยู่ ปลูกไว้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ อย่าปาถิ่มไปปล่อย
ไปจับมื้อเช้าได้ตัวหนึ่ง ว่ามาตุกหมดเลย
ปักมือไหน ตัวใหญ่สามสี่ตัวซั่นล่ะ มันเป็นปลานั่น ปลาบึก บึกยักษ์ จั่งซี้แหละครับ พี่น้อง วิถีชาวบ้าน วิถีชาวไร่ชาวนาชาวทุ่งหมู่เฮา มีสระ มีปลา มีป่าไว้ มีนาไว้นำ ก็พอได้กินได้ใช้ได้อยาก คลิปนี้ก็พอสมควร ขอลาลงก่อน มื้อหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นแนวใด สไตล์ใด มาติดตามรับชม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นำแหน่เด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ